แค่ผมคนเดียวก็น่าไม่น่าจะรอดแล้วมั้งครับ
โห
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแทงก่อนโดนนะ
ที่ผมเปิดตัดสินใจไปเมื่อกี้คำพูดเขาหยามมาสามครั้ง แล้วทุกคนพร้อมไหมครับ แบบถ้าผมตัดสินใจอย่างนั้น
ไม่เป็นไรครับ ก็แค่หาย หายก็แค่ขึ้นใหม่ ช่างมัน
แล้วคุณไม่มาคุยกับผมเองอะ
แล้วทำไมแล้วทำไมทำไมทำไมคุณทำไมคุณถึงเอาตัวรอดก่อนเลย ทั้งนั้นที่คุณยังไม่รู้เลยว่าคนในแก๊งคุณพูดหรือเปล่า
เอาตัวรอดอะไรอะก็คือของผมผูผมได้ยินอย่างนั้นไงผมไม่ได้เอาตัวรอดอะไรผมพูดแต่ความจริงเว้ย
ไม่แต่
ซึ่งสุดท้ายอะถ้าเกิดคุณอยากได้อะไรอะถ้าเกิดคุณอยากได้อะไรคุณอยากรู้ความจริงอะไรคุณก็มาคุยกับผมดิ
ไม่ก็ผมก็มาบอกเขาตามความจริงไง แล้วคุณจะเดือดร้อนทำไมอะ
คุณก็มาคุยกับผมดิคุณก็มาคุยกับผมดินี่สุดท้ายแล้วผมเดือดร้อนไหมล่ะ
แล้ว
ไม่ไม่ไม่ L L K เขาเราเขาเชิญเรามาดีๆเขามาถามเราดีๆเฉยๆใจเย็น
คนดีๆนะครับ ผมไม่ได้อะไร
ๆเออไอ้หนุ่มเขาบอก
คุณคุณคุณก็คุยกับผมก่อนดิคุณก็มาบอกพวกผมก่อนดิ
แล้วคุณ
ไม่ มันใช่ มันใช่เรื่องของผมที่ต้องผมผมต้องไปคุยกับคุณเหรอ
ใช่
เกิดอะไรขึ้นนะครับผมผม
คุณพูดคุณพูดถึงแก๊งอื่นไม่ใช่เหรอครับ
ขอทราบเรื่อง
ไม่ได้พูดถึงแก๊งผมนี่
ไม่ถึงอะไรเอาแค่คุยเลย
ก็คนในแก๊งคุณเป็นคนพูดอะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องของผม ผมแค่ไปบอกเขาเพราะว่าคนในแก๊งคุณพูดไม่ดีแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันเกิดความเข้าใจผิดใช่ไหมไอ้หนุ่ม
ใช่
อืมอันนี้อันนี้
ไม่ผมว่าลุงลุงอาจจะต้องคุยเองนะ เพราะว่าเป็ดน่าจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ไหวอะครับ
อ่าใจเออ
ใช่ครับ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ไป
เกิดอะไรขึ้นนะเล่าเล่าเล่าให้ฟังได้ไหม
อันนี้อันนี้ถ้าเกิดลุงครับลุงครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าแบบว่าเคลียร์กับพวกพี่ลุงเสร็จแล้วก็ไปหาทำอะไรให้มันมีอะไรก่อนก็ได้ครับ
โอเคโอเค
โอเคไม่อยากแทงมึงอ่ะแค่นั้นแหละไอ้เป็ด
ยังไงก็ไม่มีปัญญาสู้กับพวกผมอยู่แล้วอ่ะ
โหแรงจริง
ก็ลองสักตั้งไหมล่ะ
อย่าแรงจริง
เอ๊ะถึงพวกผมจะไม่มีอะไรแต่ก็ลองไหมล่ะ
เอาเอาเรื่องของตัวเองให้จบกันไหมครับผมว่า
ใช่ครับใช่
เรื่องอะไรเรื่องของผมคืออะไรอ่ะ
ก็เรื่องที่คุณไปบอกนะโรเบิร์ตอย่างนั้นไง
อะไรจะไปจะจะโบยดิจะโบยดิถ้าจะเอาก็เอาเขาแค่
จะโบยอะไรครับ
คำเดียว
คุณเป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นอะไรครับ
ไม่ผมถามผมถาม
มึงไม่มีปัญญาสู้มันอยู่แล้วเป็ดไอ้เหี้ย
อย่าอย่าเพิ่งฉุนเฉียวเลยครับ
มึงอย่าเลยมึงไม่มีบ้านไม่มีเหี้ยอะไรมึงสู้มันไม่ได้อยู่แล้วเว้ยแค่นั้นแหละ
ใจเย็นครับใจเย็น
ตายเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวมึง
เสียตังค์
คนก็น้อยอาวุธก็น้อยมึงสู้มันไม่ได้หรอกเป็ดตอนเนี้ย
อย่าไปพูดอย่างนั้นไอ้เหี้ย
แค่ผมคนเดียวก็น่าไม่น่าจะรอดแล้วมั้งครับ
โหเหี้ย
เมื่อกี้มึงเป็นใครวะฮะเอาอวัยวะก็มีเท่ากัน
เอ้ยเฮ้ยแทงก่อนโดนนะ
ไม่เอาไม่เอา
เอาดิเอาดิ
ร้อย
พี่ลีลามันจะหายแล้ว อุ้ยไม่โดนเนี่ย
ฮัลโหลสวยฮัลโหลอยู่กันแหละ
อยากพวกเราอยากไปเล่นจัดเลยเนี่ยดูทรงแล้ว
อ๋อครับเราเราเราจะเป็นจีนะถ้าไม่เขาตีกันละ อืม เป็นกลายเป็นแค่ผู้ดู
ลุงไง
ใครใครมีชุบมั่งชุบหน่อยครับ
ลุงแม็กอะ
เออ
เขาอยู่ใน multiverse ตอนเนี้ย
ใครมีห่อห่อไปเลย
ไอเอา multiverse คืออะไร
เออเขาอ่อนวัยขึ้นอะเอาง่าย
ผมกินยามาครับ ผมโดนชายชุดดำกอกยา
อ๋อไอ้โดมโทษทีครับการเอ่อการกระทำของคุณพูดเดี๋ยวลุงจะปรับตัวขึ้นนะ
โอ้แล้วใครชุบผมเนี่ย
ทีโทษที
ครับ
โทษด้วยนะครับ
ผมไม่มีอะไรเลย ผมไม่มีอะไรเลย
ไม่ไม่ไม่เออคืออย่างนี้คือลุงไม่อยากมีปัญหา
ผมให้ผม ผมให้แค่คุณมารับรู้เฉยๆว่าเออต่อไปเนี่ยตำรวจจะยึดอาวุธอ่ะคือเขาต้องถ่ายรูปแล้วนะ ถ้าคุณแทงตำรวจอะไรประมาณนี้
อ๋อ ครับ
ที่ไม่เกี่ยวกับไฟใหญ่
คือคือการเรียกมาเอาจริงคือมันก็ไม่ได้บังคับหรอก
อ่า
ที่ว่าคุณจะมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาลุงถ้าลุงจะพูดอะไรก็แล้วแต่คนมันเยอะมันอยู่ในที่สาธารณะ
อ่าเรียนลุงเข้าใจลุงต้องระวังตัวมากขึ้นโทษทีโทษที
อ่าฮะแต่เรื่องกับ LK ถามว่าเขามาบอกฟ้องผมไหมอะไรก็มันก็ใช่แต่นี้มันก็อยู่ที่คุณเคลียร์กันเองแล้วล่ะทั้งนั้นอ่ะ ไอ้เป็ดไปไหนล่ะ เป็ด แคร์บ้างเนี่ย
ชาวบ้านหนึ่งสอง
แทงนะบอกก่อนซื้อกับผมอ่ะ ไอพอนี่ยังอยู่ในแก๊งลุงปะเนี่ย
ไปใส่
ใครมีห่อห่อหน่อยครับห่อเลย
ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่ได้เตรียมมาอะไร
ไปไปไปเรเบลไปห่อไปเอาไหม
ไปสองไป
ทำเวลาหน่อยครับทำเวลาหน่อย ตอนนี้สอง ทำเวลาหน่อยครับทำเวลา
ไปโทษไอพรนะลุงไปโทษไอพรนะลุง
ไม่มีในตู้ผมไม่มีเงินแดง
เอียกูฟาร์มได้ไม่กี่วันเอง
มีน้อยกูว่าเอามึงจำไว้ไอ้น้อง
เหล็กพี่ไม่มีเลยอ่ะตอนเนี้ยมีแต่เศษเหล็ก
ไปห่อมาหน่อยไปห่อมาหน่อยไปห่อมาหน่อย
ไอ้ที่ผมมีห่อต้องต้องพาไปเอา
ครับ
เอ้าพี่พิยาไปแล้วเหรอ
แต่ตอนนี้มัน
เดี๋ยวห่อแล้ว
ติดดีเลยอยู่ไง เอ ที เค
เอาเป็นว่าเขาเปิดกันแล้ว
แล้วนี่ลุงเอาไงเนี่ยเป็ดอะไปไหนนะ ที่เปิดกับ LK แล้วเนี่ยเอาอีกแล้วเหรอ
มันยังไม่พร้อมหรอกในทีนี้
ใช่ไงแล้วไปทะลึ่งแทงเขา
อัน
ว่าไงครับว่าไง
พี่ไปด้วย
บันเทิงแน่มึงบันเทิงแน่
เชื่อเหรอวะ
เอ้ยไม่ต้อง
นี่มึงก็ลุงลุงก็ลองลองคุย
ทำไมถึงไปแทงเขาเลยอ่ะ
ไม่รู้
เฮียกูงง
หนักนะผมบอกเลยหนักนะ
เอาง่ายคือเขามาพูดในเรื่องของเหมือนว่าเราผิดมากเลยทั้งที่ลุงประหยัดเขาก็พูดแบบปกติอย่างนั้นอยู่แล้วอะ แล้วพอเราเคลียร์ความเข้าใจผิดว่าลุงประหยัดพูดแบบว่าไม่ได้ตั้งใจพูดแบบนั้น มันก็ มันยังไม่จบอะผมรู้สึกมันยังไม่จบอะ เหมือนจะหาเรื่องต่อให้ได้อีกสักหน่อยหนึ่งอะ ประมาณว่ามาหาเรื่องผมว่าผมบอกบอกไปว่าไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ย ก็กูไม่ได้ยินเนี่ย
เมื่อกี้เราอุ้มเขาทันปะ
ทันครับแต่
ไม่ทันครับ ไม่ทันไม่ทันเพราะหมอเอาใส่เอาใส่หลังรถไปแล้ว
อ๋อ
ไม่มีใครไปเตือนหมอไง
ช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไฟแรก
อีกอย่าง
จะบอกว่า
ครับ
ขออวดหน่อยได้ไหมปากฉลามได้เลือดแล้วอะมีคนประเดิมปากฉลามแล้วอะอืมก็แค่นั้นแหละ
คือผมขอบอกไว้หน้าที่นี้นะครับ ที่ผมเปิดตัดสินใจไปเมื่อกี้คำพูดเขาหยามมาสามครั้งหยามมาสามครั้งครับ แล้วกับบวกกับ เออเขาไม่ฟังอะไรแล้วอ่ะผมถามเหตุผล
เขาจะกดไงถ้าจากทรงอะคิดคิดว่าเขาจะกดจะกดพวกเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะ
แล้วทุกคนพร้อมไหมครับ แบบถ้าผมตัดสินใจอย่างนั้น
พร้อมครับพร้อมเราอะไรอะเวลาวิ่งขนาบข้างบอสอีซี่เลยอะเมื่อกี้เวลาพูดเลย
โอเคนะ เอาหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ก็แค่หายหายก็แค่ขึ้นใหม่ช่างมันของอีรานนะถ้าคนอื่นแบบไม่มีบัตรประกันเนี้ยรับได้เลยนะ
เดี๋ยวหมากที่เราจะเดินนะครับ คือตอนนี้เขาน่าจะรวมกันที่บ้าน เดี๋ยวเราจะจับกลุ่มกลุ่มเราเลย แล้วตอนนี้ผมขอเรื่องพูดเรื่องตอนนี้คนใหม่เราอ่ะ ผมอยากให้ส่งรายชื่อเข้าเข้าไปเลยครับ ให้เขามาวัดกันดูตรงนี้ครับว่าเขาพร้อมกับเราจริงๆไหม
อ๋อ
มันเร็วไปอ่ะ
ตอนนี้ส่งรายชื่อเข้าติดเรียเจ็ดวันนี่
ใช่ครับติดดีเลย ส่งส่งเลยอะ
ตามไม่
เนี่ยเราก็สู้สู้จนแบบ
เดี๋ยวก็จะ
ปลายทางอยู่แล้ว
สู้ๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอชื่อคนขอชื่อคนใหม่เลย
ผมมีคนนึงนะ เมื่อกี้เขาขอเขาเหมือนแบบแมวเชิงแบบหาแก๊งอยู่ มีปากฉลาม มี ซี แปด น่าเป็น ซี แปด รุ่นแรกเลยครับ
โอ้ยแต่
ไม่เป็นไรครับลุง
เฮ้ยแปลกๆเว้ยคราวนี้แม่ง
ผมอยากทราบเรื่องคร่าวๆความเป็นมาที่ทำไมถึงไปคุย
แน่นๆ
เออใช่
กับ LK ครับ
ทำไมทำไม
ก็คือ ก็คืออย่างนี้ ลุงเนี่ยคุยกับลูกลุงอยู่ใช่ไหมไออีหนูนั่นน่ะอีตัวเล็กนั่นน่ะ เออ อันนี้เรียกเรียกเรียกกันนะไอเรียกกันมาทำไมอะไรอะไรนะเขาพูดอะไรลุงก็ลืมละแต่คำสุดท้ายอะไรชิบหายชิบหายแหละพูดกับลูกลุงไงแล้วพอดีลุงเปิดตักไอเปิดปกติใช่ไหมเขาเหมือนโอเคเขาได้ยินมั้งแล้วก็ไปบอกทาง เจ เค แล้วลุงก็ไปเคลียร์กับไอไอเบิร์ดแล้วเรียบร้อย แล้วทีนี้ทางเหมือนว่าทางไอใครนะ LK เขาเหมือนดูเหมือนว่า ไม่ค่อยพอใจอะไรนิดหน่อย ก็เลยมีปากเสียงกัน ทาง เจ เค ไม่ติดใจอะไรเราอะก็หลังจากนั้นก็เปิดกันเลย
เขาอยากเขาอยากไอ้นี่เราหรือเปล่า ตั้งแต่เขาวที่แล้วแล้วอะ
ไม่
ดูจากทรง
รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นลุงลุงว่าน่าจะใช่ ถ้าอยู่นิ่งๆไม่พูดก็ไม่น่ามีเรื่อง
ก็คือตอนนี้ไม่ได้แบบไม่ได้ปลด limit ใช่ป่ะคะ
no
เออจะคุยจะคุยเรื่องปลด limit ด้วยอย่าเพิ่งปลดนะคะจนกว่าไอ้เนี่ย
อ่ารอ
เออผมตามให้ step ครับคือ
ใช่ใช่ใช่ตาม step ดีกว่า
ที่ผม คือสามวันถอดสูทเอ้ยใส่สูทครับแล้วก็เจ็ดวันปลด limit ปะถ้าจำไม่ผิด
อืมใช่ใช่
เอาตาม step นะเขาอันนี้มาก็ไม่ต้องสนใจ
คือหาจังหวะอุ้มด้วยนะครับ อุ้มได้อุ้มเลย เพราะตอนนี้ทางแซดกับไอ้แก๊งอ๋อโชว์ใครโชว์บัตรแก๊งอ่ะ
ไม่ไม่ลองลองลองดูเฉยว่าของผมโชว์ได้หรือยังเพราะตอนแรกคนที่มีบ้านมันโชว์ไม่ได้
อ๋อ
เอ่อแก๊งเราใครที่คิดว่าตัวเองจะไม่ตายบ้างคะเมาเมาไปที่ดีละ
รถแรงๆอะไปเลยลูก
หาเอ่อจังหวะไฟนะครับ ไม่ต้องเน้นค่าก็ได้ครับ หาจังหวะอุ้ม
เต็นท์เต็นท์เต็นท์อยู่ไหนอะ
นี่นี่ทางนี้
อ๋อเห็นได้ละ
เน้นอุ้มนะครับ เน้นอุ้มเพราะตอนนี้เท่าที่ผมมองคือเขาเสียทรัพยากรไปจำนวนหนึ่งละ
อ้อลืมบอกอ่าอีซี่หลานลุงคนหนึ่งอยู่ใน LK ชื่อว่าฮันนี่เอ่อวันวันวันนี้เป็นน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับเราลุงไปถามเขามาว่า
ชื่อชื่อชื่อ
เป็นไงลูกเป็นไงบ้าง
ตูคุ้งน่ารัก
เขาบอกว่าเสียทรัพยากรไปเยอะ
ตูคุ้งน่ารัก
อะไรนะ
แบบเยอะมาก
เขียนเขียนไว้แล้ว
เขารีกันไม่ทันตอนเนี้ย
อ่า
ตอนนี้เขากำลังเร่งฟาร์
ไม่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 ครับลุงต่อให้เสียมากเสียน้อยอ่ะ
เขาไม่เงินเขาซื้อได้
เขาใช่ใช่แล้วแถมอย่าลืมนะครับว่าเหลืออีกไม่กี่วันกาชามา
ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนนี้เขาบอกว่าเขากำลังเอ่อตกลงว่าจะยังไง เพราะว่าเหมือนว่าทางซีรีส์ซิกอะเรียก ซี แปด จูนเขาสามคัน แต่เป็นเช่านะ
อืม
อืมก็เหมือนว่าเหมือนจะโดนตัดรถไปสามคัน ก็อยู่ด้วยทางว่า LK จะเอ่อจบกับเขายังไง เพราะว่าทางซีรีส์ซิกอะเอ่อรอยื่นข้อเสนออยู่
ตอนนี้เราจะลำบากตรงที่พวกเราอ่ะจะสื่อสารกันลำบากนะครับ ทุกคนพยายามจับคู่นะครับ ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตาม ให้หาแหล่งรวมที่เราสามารถทำงานเป็นกลุ่มใหญ่เลย
กลุ่มใหญ่เลยเหรอ คอกคงไม่ได้ คอกบนมี LK อยู่สองสามคน
ทหารก็มี LK ข้อค่ายทหารนะ
เรื่องเหล็กไม่ต้องห่วงนะคะลีลาสสสต็อกไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าข้อแซดเนี่ย ไม่รู้
ไม่งั้นแบ่งเวลาครับ
ไม่เคยเห็น
แบ่งแบ่ง time zone ครับเอ่อช่วงเช้าใครสะดวกก็ฟาร์ม ช่วงเย็นมาเราจะออกล่าครับ
แล้วตอน
เราจะไม่ให้เขาฟาร์มเลย
ตอนนี้คือยังไงคะพวกเราเอาไงดี
อืมถามว่าเอาไงก็คือ ผมอยากล่าใจผมอะผมหมั่นไส้ในคำพูดครั้งเขาที่เมื่อกี้
อ่ะ
ส่วนตัวผมนะ แค่คนเดียวแทงแก๊งเราเอาเขาไม่อยู่อย่างเงี้ยขอ ดูถูกครอบครัวผมมาก
น้อยจัง
ผมไม่ชอบ
ใช่
พี่เพชรพี่เพชรผมต้องรอคุณดาว
ไม่หรอกแต่เขาบอกว่าเลยนะ แต่เมื่อเขาบอกแค่เขาคนเดียว
ผมก็ไปหาอย่างเงี้ยรอ
พวกเราเอาเขาไม่อยู่ใช่ปะ
โอเค
ประมาณนะครับ
แต่เมื่อกี้เขาก็นอนไม่ใช่เหรอ
สาม
นี่ก็งงเหมือนกัน
เอาไว้ไปคุยต่อหน้าเขานอนกับเราอะ เอองั้นก็ step ตอนนี้ก็คือเอารายชื่อคนใหม่ครับ ส่งส่งเลยครับ แล้วก็อยากรู้เลยวัดใจกันตรงนี้ครับ ว่าจะเดินกันไปสุดทางไหม จะมีอะไรเปลี่ยนใจเขาไหมอะไรเงี้ยครับ
เอาเป็นว่าสามวันเนี้ย ก่อนที่จะต้องบังคับใส่สูทอะก็ใครฟาร์มได้ก็โกยให้เยอะที่สุดแล้วกัน
ตามนั้นนะครับ เหมือนที่เคยพูดกันไว้ว่า เรื่องเราจะไม่ค่อยปัดแล้ว ให้เวลาฟาร์มปลุกไฟในตัวเอง หาช่องโหว่ในการฟาร์มนะครับทำให้เต็มที่ครับ ตอนนี้ก็ทุกคนอยากออกล่าหรือว่าอยากจะไปฟาร์มครับแค่นั้นเลย
ไปล่าไหมเวลาเนี้ย
เปิดขนาดนี้
ระวังหลุดนะ ใช่ไปล่าได้แต่คุยกันดีๆ ระวังหลุด
อ่าเตือนก่อนว่าหลุดอาจจะมีเออร้อย
เออไม่ครับ ผมจะให้จับกลุ่มล่ากลุ่มใหญ่เลย
ใช่ใช่
เขาน่าจะ reset กันที่บ้านอะอย่างแรกเขาก็น่าจะไล่หา แต่ผมมองว่า ถ้าอยากออกล่าตอนนี้น่าจะเป็นที่จีเล็กโพเอ่อโพเล็กอะไรเงี้ยครับ ไล่เก็บทีละตัวก่อน
อ่ะ
ปล่อยเขาบางคนไปรวมที่บ้าน ส่วนเราเราเราก็
ตอนนี้บางคนเขายังไม่รู้ใช่ไหม
แต่ผมว่าเขาน่าจะรู้แล้วนะตอนเนี้ย
อ๋อดาร์กแชทกูลืม
เราต้องรีบเดินหมากแล้วครับ เราย่ำอยู่ที่ตอนนี้อยากให้ทุกคนพกถุงห่อไว้นะครับ อยากเป็นทุกคนเลย ส่วนคุณรจนาครับ เอ้ยคุณรจนานะเอ่อคุณลีลาครับ ผมขอซื้อเงินแดงต่อหน่อยครับ
อ่าอยู่เลเวลครับ ได้เลย
ครับ
ถ้าจะไปเลเวลก็ไปทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ
ไป reset ของที่เลเบลไป
ไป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 บอสก่อนแป๊บนึงนะ
ขอขอรีโหลดก่อนได้ไหมอ่ะ
ใคร reset หลอด
มีมีดี
รีบ
เอ็กซ์ ป่ะมีมีใครมี
ที่เต็นท์อะ
ดี เอ็กซ์ ป่ะ
มีมีมีพอดเลขอะไรมามามา
เออผม ผมมี
ผมผมเลขสองเก้าเจ็ด
ดูมา
เธอเธอมานี่
ไหนอะไหนอะคนไหนคนไหนครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดขอดี
พี่บอสเหรอใครอะฮัลโหลเอาได้แล้วใช่ไหม
ขอดีนะครับ
ได้แล้วได้แล้ว
เลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
ใช่ครับ
แล้วบัตรประกันทันไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปกับ
ใครมีเด็ก
พี่ลีลา
เหลือไอ้เจป่ะเอาดีให้ให้ให้น้องดิ
เด็กไม่มี
เดี๋ยวเราไปซื้อ
เลยครับ
หมดแล้วเนี่ยหมดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อกัน อ่าใช่
จับคู่นะครับจับคู่
ใช่
ทุกคนจับคู่
เราสองคนนะ
ครับ
แต่แต่ล่าสุดตอนนี้
ถ้าเราไปเราก็ไปด้วยกัน
โรงพยาบาลเต็มเลยโอเค
เมื่อกี้พี่ลีลาแบบโคตรเท่เลย
เดี๋ยวไปเอารถมาไว้หน้าบ้านกัน
เขาดูถูกเราเกินไปแล้ว
เออเพราะจะไม่ได้ไปเอาบัตรแก๊งเลยได้หรือยัง
มัน
อ่าได้แล้วได้แล้ว ใช่ใช่
ไปเอาได้เลย
ตอนนี้มันมันเลยเวลาหรือเปล่า
เที่ยงคืนปะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอา
โอเคไหมผลสุดท้ายเราทำไปแล้วครับ เราจะมาถามเดี๋ยวหลังว่าโอเคไหมไม่ไม่ต้องถามครับแค่ทำในสิ่งที่ต้องทำแค่นั้นเอง
ไม่ครับเกาะเพิ่มปะ
ดูถูกใครดูถูกได้ครับ แต่อย่าให้ใครมาดูถูกเราครับแค่นั้นเอง
โอเคไปพร้อม มีใครเต็นท์ไหมนะตอนนั้น
เดเบลเทซายใช่ไหม
ตอนนี้อยู่
เกาะเกาะครบเปล่า
เออครบไหมขาดสองครับ ไม่มีเงินแดงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไป
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เออทุกคนทุกคนครับ ตอนนี้เดี๋ยวไปใครที่ยังรู้ว่าจะจับคู่ใครอ่ะ ใครจะเอารถไปเก็บอ่ะ ไปเจอกันที่กะหลาดทะเลทรายก่อนนะครับ เดี๋ยว
โอเคขอขอ reset แป๊บนึง
รอรอบอลรอรอซันนี่นะครับ